ปิดโรงเรียน แต่ไม่หยุดการเรียนรู้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง และนักเรียนชั้นอนุบาลสามทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครู Warisa Laosontisuk หรือครูแพรค่ะ และคุณครูจิราพรเครือกัด หรือคุณครูเมย์ค่ะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยผีเสื้อแสนงาม และวันนี้เด็กๆจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องรูปร่างลักษณะของผีเสื้อ ก่อนที่เราจะไปเรียน เรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนนะคะ
จุดประสงค์ของการเรียนรู้ หนึ่ง เด็กสามารถบอกรูปร่างลักษณะของผีเสื้อได้ สอง เด็กสามารถบอกหน้าที่ของอวัยวะของผีเสื้อได้ สาม เด็กสามารถฉีก ตัด ปะ ติด ภาพผีเสื้อได้
เรามาเริ่มเรียนรู้หน่วยผีเสื้อแสนงาม เรื่องรูปร่างลักษณะของผีเสื้อกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องรูปร่างลักษณะของผีเสื้อ เรามาดูความหมายของผีเสื้อกันก่อนนะคะ ผีเสื้อคือสัตว์ปีกชนิดหนึ่งที่มีสีสันสวยงาม แต่มีอายุไม่ยืนยาว ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์
เด็กๆรู้จักผีเสื้อกันไหมคะ แล้วผีเสื้อมีรูปร่างลักษณะอย่างไร เด็กๆรู้กันไหมเอ่ย ถ้ายังไม่รู้ เรามาเริ่มเรียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
รูปร่างลักษณะของผีเสื้อประกอบด้วย หนึ่ง หัว สอง ลำตัว สาม ปีก สี่ ตา ห้า หนวด หก ปาก เจ็ด ขา
เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าลักษณะของผีเสื้อแต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรกันบ้าง เรามาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ลำตัวผีเสื้อ
ลำตัวของผีเสื้อซึ่งไม่มีโครงกระดูกอยู่ภายใน ลำตัวเป็นวงแหวนหลายๆวง เชื่อมต่อกันด้วยเยื่อบางๆ ซึ่งเป็นส่วนทำให้ลำตัวเคลื่อนไหวได้สะดวก
ปีกผีเสื้อ
ผีเสื้อมีทั้งหมดสี่ปีก หรือสองคู่ คู่หน้าและคู่หลัง ปีกคู่หลังจะมีขนาดเล็กกว่าคู่หน้า ปีกก็จะทำหน้าที่ในการบิน ขณะบิน ปีกทั้งสองคู่ก็จะแผ่กางออก และยึดติดเป็นแผ่นเดียวกันในแต่ละข้าง ตาผีเสื้อ ผีเสื้อมีตาใหญ่คู่หนึ่งอยู่ด้านข้างของหัว สามารถรับรู้ภาพของวัตถุที่เคลื่อนไหวได้เร็ว จึงบินได้ว่องไว ตามจับได้ยาก หนวดผีเสื้อ มีหนวดหนึ่งคู่อยู่ระหว่างตารวม สามารถรับรู้กลิ่น ปากผีเสื้อ ปากของผีเสื้อก็คืองวง ซึ่งใช้ดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ หรืออาหารเหลวอื่นๆ เวลาที่ไม่ได้ใช้งาน งวงนี้จะม้วนขดไว้เป็นวง ขาผีเสื้อ ผีเสื้อมีขาหกขา ไว้สำหรับเกาะตามที่ต่างๆ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องรูปร่างลักษณะของผีเสื้อกันไปแล้ว เรามาทบทวนบทเรียนโดยการเล่นเกมชี้รูปร่างลักษณะของผีเสื้อตามที่คุณครูพูดกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ปีกของผีเสื้อ ปีกของผีเสื้ออยู่ตรงไหนคะ เด็กๆลองชี้กันนะคะ คุณครูให้เวลาเด็กๆค่ะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมเอ่ยข้อที่สอง ตาของผีเสื้อ เด็กๆชี้ตาของผีเสื้อสิคะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่าเด็กๆชี้กันถูกหรือเปล่า ถูกกันไหมคะ ข้อที่สาม หนวดของผีเสื้อ หนวดของผีเสื้ออยู่ตรงไหนคะ คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ ข้อที่สี่ ปากของผีเสื้อ ปากของผีเสื้ออยู่ตรงไหนนะคะเด็กๆชี้กันหรือยัง คุณครูเฉลยแล้วนะคะ ตอบถูกกันไหมคะ ข้อที่ห้า ขาของผีเสื้อ เด็กๆชี้ขาของผีเสื้อสิคะ คุณครูเฉลยแล้วนะคะ เด็กๆชี้กันถูกไหม และข้อสุดท้ายข้อที่หก ลำตัวของผีเสื้ออยู่ตรงไหนเนาะ เด็กๆชี้กันหรือยังคะ คุณครูเฉลยแล้วนะคะ ตอบถูกกันไหมเอ่ย ไหนใครตอบถูกทั้งหกข้อบ้างคะ ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ สำหรับคนที่ยังตอบถูกไม่หมด ให้เด็กๆลองไปนั่งเรียนทบทวนอีกหนึ่งรอบ แล้วค่อยมาเล่นเกมใหม่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอชมเชยเด็กๆทุกๆคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้รูปร่างลักษณะของผีเสื้อกันไปแล้ว วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ คือกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ฉีกตัดปะติดภาพผีเสื้อ ให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆบอกรูปร่างลักษณะ และหน้าที่อวัยวะของผีเสื้อ แล้วถ่ายวิดีโอ ส่งในกลุ่มไลน์ห้องเรียนด้วยนะคะ เพื่อคุณครูจะนำมาดู และประเมินพัฒนาการให้เด็กๆค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะบอกให้เด็กๆแนะนำตัวเองด้วยนะคะ ส่งคลิปกันมาทุกคนนะคะ คุณครูรอดูอยู่
สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย